ที่ศาลายาพื้นที่พุทธมณฑลเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อืม อืม
และขณะเดียวกันเห็นอะไรที่เป็นความงามของวิถีชีวิตผู้คนที่ที่อาจารย์เห็นอยู่
อืม
แล้วก็อันที่สองคืออาจจะให้หลักคิดเรื่องของวิธีคิดเชิงเชิงสันติวิธีคิดเชิงพหุวัฒนธรรมว่าเด็กรุ่นใหม่ควรจะคิดอะไรควรจะควรจะฝึกตัวเองยังไงให้อยู่ในสังคมหรือช่วยช่วยสร้างสังคมให้มีความสุขได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเหมือนคุยไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
ครับพร้อมพร้อมนะครับ นี้อยากถามลุงโดมก่อนนะครับว่าในฐานะที่ลุงโดมมาอยู่ที่นี่ฮะเห็นความเป็นมาเป็นไปของพุทธมณฑล โดยเฉพาะศาลายาแล้วเนี่ยเห็นอะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับใน
เออ
ที่ผ่านมา
เออผมก็มาอยู่ เอ่อ ประมาณยี่สิบปีนะเอ่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว มันก็ยัง เอ่อเป็น ท้องท้องนาเยอะท้องไร่ท้องนาเนี่ย เอ่อเรามาอยู่ก็ ถือว่า เอ่อเอ่อกันดารหรือโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย เอ่อมาทำที่เก็บฟิล์ม ยังไม่ได้มาอยู่ประจำนะไปไปมามาอยู่ใน เอ่อในกรุงเทพ เอ่อ ที่ที่ดินนี้เป็นของที่ตอนนั้นกระทรวงศึกษาธิการเช่าแต่ก็ยังมีชาวบ้านมาทำนาอยู่ นะครับนั้นพอทางกรมศิลป์ก็ได้งบสร้างอาคารต่างๆของ เอ่อกอง เอ่อเอ่ออะไรล่ะนาฏศิลป์เนี่ยนะที่เขาต้องย้ายมาก็ต้องต้องไล่ <laughs> มี เอ่อเหมือนกับไล่อ่ะชาวบ้านที่ทำนาออกอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อ เสร็จแล้วความเปลี่ยนแปลงมันเร็วนะในช่วง ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะใน สิบ ปีหลังเนี่ย เปลี่ยนแปลงเร็วมันกลายเป็นเมืองขึ้นมาจาก ท้องนาชนบท เป็นเมืองรวมทั้งหอภาพยนตร์เองนะเมื่อเมื่อเราปรับเป็นองค์การมหาชนก็ได้งบประมาณมันก็สร้างอาคารสร้างอะไรขึ้นมามันก็เปลี่ยนสภาพจาก ชนบทเป็นเมือง คนก็เยอะขึ้น ที่สำคัญเป็นมีสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยทั้งสองสามแห่งมามาอยู่ มหิดลเป็นหลักแต่ เดิมมาเลยเนี่ย มันก็เป็นเมืองการศึกษา แล้วมันก็ที่ไหนมีคนเยอะมันก็นะ การค้าตามมา ร้านค้าต่างๆเปลี่ยนแปลงเร็วมากถนนที่เคยเป็นชนบทมันกลายเป็นเมืองหมด แต่ผมเข้าใจว่าที่ที่ออกไปลึกๆเนี่ย ก็ยังยังเป็นยังเป็นนายังเป็นสวน
ดั้งเดิม
นะเป็นเอ่อเอ่อไร่ ฟาร์มกล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีอยู่ครับ
ถ้าเกิดมองในมุมมองของลุงโดมลุงโดมคนที่ถ้าพูดตรงว่าคุณนักทำหนังนักนักฉายหนังนักดูหนังเราเห็นความงามอะไรของการเปลี่ยนแปลงความงามอะไรของอะไรที่มันหลากหลายระหว่างโลกใหม่กับโลกเก่ามาชนกันบ้างครับ
เอ่อมันมันก็ผสมปนเปนะ เอ่อ บางอย่างมันดูขัดกันนะใน เอ่อ ชีวิตดั้งเดิมอยู่สบายๆไม่ต้องสวมเสื้อไม่ เดิน แล้วมันก็มีมีมีร้านอาหารหรูหราเข้ามาตั้งอยู่ รถลาเต็มไปหมดมันมันก็เป็นความ เหมือนกับ แตกต่างนะแต่เขาก็ยังอยู่อยู่รวมกันได้ ทีนี้คนที่เข้ามาในพุทธมณฑลหรือศาลายาเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่คนที่อยู่เนี่ย คนในท้องถิ่นจริงๆเป็นเกิดที่นี่อะไรเนี่ย จะกลายเป็นส่วนน้อย มันกลายเป็นที่อยู่หนึ่งชั่วคราวของคนที่มาศึกษานักศึกษานักเรียนที่มาอยู่ แล้วก็คนที่เข้ามาทำธุรกิจพอมันกลายเป็นย่านการค้ามีธุรกิจที่จะรองรับหรือตอบสนอง
อ่า
คนที่มาอยู่ชั่วคราวก็กลายเป็นคนต่างถิ่นเข้ามานะผมก็ดูว่าเป็นเมือง เหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวอะไรไปนะในย่านนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์ มากพอสมควรเนี่ยที่ต่างๆนี่แหละมัน ก็เป็นเป็นความเปลี่ยนแปลง
ก็ก็เรียกว่าในในในความเปลี่ยนแปลงมันก็มีต้นทุนใหม่ๆเข้ามาอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะเปลี่ยนแปลงจากท้องไร่ท้องนามันก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็น
ครับ
แหล่งเก็บองค์ความรู้หลายๆอย่างที่อยู่
เออ แล้วแล้วก็ที่ที่สังเกตมันก็มี ย่านนี้รู้สึกเป็นย่านสีเขียวไม่ห้ามมีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่เลยนะครับแต่ท้องไร่ท้องนามีส่วนหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นคลังเป็นโกดัง
อืม
ที่กลายเป็นที่เก็บสินค้าที่อะไรนะ
แล้วทีนี้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครับมัน เราเห็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่แบบคนพื้นที่แล้วมีหมดทั่วทุกสารทิศเลยคนใต้คนเหนือคนอีสาน
อืม อ่า
แม้กระทั่งคนต่างด้าวคนต่างชาติเข้ามา
ครับ
ถ้าเกิดเราจะตั้งให้ตั้งหลักคิดให้เด็กที่เขาอยู่ในพื้นที่หรือเด็กที่เขาจะโตขึ้นที่ที่เนี่ยคิดว่าลุงโดมคิดว่าเราควรจะสอนอะไรหรือปลูกฝังอะไรให้ให้กับเขา
เอ่อ คือคือถ้าเขาเป็นเป็นคนในท้องถิ่น เอ่อมีอาชีพได้ในท้องถิ่นนะ สมมติทำ การเกษตรอยู่เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งเกษตรใหญ่ ยังสามารถทำทำได้อยู่มันก็ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องเด่น นะในเรื่องเรื่องเอ่อทั้งอาหารหรืออะไรพืชผัก แล้วก็ถ้ามันเติบโตเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยนะมีแหล่งการศึกษาที่มีคนหมุนเวียนอยู่ เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันก็เป็นตลาดให้เขาใช่ไหมครับเอ่อเป็นเป็นเป็นตลาดคนที่มาเที่ยวก็สามารถจะมาซื้อหา ผลผลิตเกษตรกรรมในท้องถิ่นนะ
ก็เหมือนว่าเราใช้ความหลากหลายเป็นต้นทุน ให้ให้เขามองให้เห็นต้นต้นทุนต่อที่เขาจะสามารถดำรงชีวิตต่อได้ในอนาคตใช่ไหม
เออหมายถึงคนในท้องถิ่นที่
ในท้องถิ่น ทีนี้อีกประเด็นนึงครับประเด็นทีนี้ไอ้กระบวนการอย่างที่ผมเล่าให้ลุงโดมฟังว่ากระบวนการที่ผมให้เด็กเข้าไปซึมซับให้เห็นถึงความหลากหลายเห็นถึงเรื่องของพหุวัฒนธรรมที่มันเข้ามาในพื้นที่เนี่ยใช้กระบวนการให้เด็กเขาลงไปทำทำหนังด้วย
อืม
นี่อยากให้ลุงโดมให้หลักคิดเด็กๆหรือหลักคิดแม้กระทั่งตัวผมเองอะว่าเราควรจะปลูกฝังอะไรเข้าไปหรือไอ้กระบวนการสร้างหนังเนี่ยเราจะเราควรจะใส่อะไรให้เขาในในระหว่างทางบ้าง
เอ่อผมคิดว่า กระบวนการเองมันเป็นกระบวนการเรียนเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าไง นะเพราะไอ้หนังนี่ เอ่อก็เหมือนกับภาษาอย่างหนึ่งนะเอ่อนอกจากพูด เขียนเอ่อภาษาหนังเนี่ยก็ก็คือภาษาอย่างหนึ่ง การที่เขาจะพูดอะไรได้เขาก็ต้องไปเรียนรู้ไปค้นคว้าศึกษานะเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่เขาศึกษา เอ่อ เพียงแต่ว่า แทนที่จะพูดเป็นคำพูดเขาต้องสื่อเป็นเป็นภาษาภาพเคลื่อนไหวเป็นเรื่องราว นะ ซึ่งตรงนี้ผมดูเนี่ยเด็กในปัจจุบันในสมัยใหม่เนี่ยเกิดมา ดูหนังเป็นก่อนพูดอีก
อืม
สมัยผมเนี่ยเราต้องโตแล้วถึงจะ
ดูหนังได้
ดูหนังเลยเดี๋ยวนี้เด็กเล็กๆพ่อแม่อุ้มดูทีวีเนี่ยยังพูดไม่ได้แต่สามารถมีปฏิกิริยาหัวเราะอะไรกับภาพเคลื่อนไหวได้นะก็ เป็นตั้งแต่เล็กมาเลย แต่แต่กระบวนการในการที่จะเขาจะนำเสนอเนี่ยแหละผมคิดว่าเป็นเขาจะได้เรียนเรียนรู้ของจริงนะต้องลงไปสถานที่ไปคุยกับคนกับอะไรต่าง ตรงนั้นแหละเพราะหนังเป็นเพียงเครื่องมือเหมือนเหมือนดินสอ นะไม่ไม่สำคัญเท่าการที่เขาต้องคิดว่าจะนำเสนออะไรล่ะ
แล้วไอ้ตรงหลักคิดเนี่ยนะฮะที่ว่าเราคนที่คนคนนำกระบวนการเองเนี่ยควรจะใส่ใจหรือ ระวังอะไรให้เขาเขาเป็นพิเศษว่าเขาต้องไปเห็นตรงนี้นะเขาต้องฝึกคิดเรื่องเหล่านี้
ตรงนี้ต้อง คือคือถ้ามองในแง่เด็กๆเนี่ยนะผมคิดว่าเขาก็มี มีมีความใสมี นะ มีอิสระที่จะคิดมากกว่าเราอีกอะใช่ไหมบางทีพวกเราไปคิดข้อจำกัดอะไรต่างๆอ่าปล่อยปล่อยให้เขาเนี่ยให้เขาให้เขาลงไปในเวทีเลยแล้วก็
กรอบกรอบกรอบเยอะไปหมด
ผมคิดเดี๋ยวเขาหา คำตอบหรือมีว่าเขาจะจะบอกอะไรนะ ปล่อยปล่อยเหมือนกับปล่อยให้ไปเลยใน
ปล่อยไปเลยใช่ไหมฮะ คือให้เขาสะท้อนในสิ่งที่เขาคิดที่เขาเห็นมาเลย
ในสนาม ครับครับครับ
แล้วเราก็อาจจะมีเวทีในการให้เขา นำเสนอแล้วก็มาชวนคุยกัน
บางทีเราอาจจะเหมือนกับเป็นเป็นการเอาละเรามีประสบการณ์เป็นผู้ใหญ่เรามองเห็นเหมือนแผนที่
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเออเขากำลังจะเดินจะออกไปนอกทางมากขึ้นก็อาจจะ ตบตบเข้ามาให้
อ่า
ไปสู่เป้าหมายได้อย่างนี้
แต่อย่าเพิ่งไปไปตีกรอบไปจูงเขา
ครับครับ
ครับทีนี้สุดท้ายครับสุดท้ายอยากให้ลุงโดมฝากหรือว่าให้แง่คิดของ อันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะเฉพาะเด็กๆละว่าสังคมไทยทุกวันนี้เป็นเรื่องของความหลากหลายและการเห็นคุณค่าของคนทุกคน
อืม
คนไทยควรจะคิดอะไร ในเรื่องของ
เอ่อ ผมคิดว่าการ การ เอ่อ รู้จักตัวเองนะเป็นเป็นมนุษย์ นะเพราะไอ้เป้าหมายสูงสุดของของมนุษย์เวลานี้แค่เรา ชีวิตวิถีชีวิตมันมันมันสับสนซับซ้อนเลยนะแล้วก็ลืม ความเป็นมนุษย์นะนะ ว่าว่าอันนี้มันคล้ายๆธรรมะนะคือเกิดมาทำไมต่างๆ อย่าปล่อยให้มันลอยไปตาม อะไรสังคม ไหม ไม่ต้องคิดอะไรปล่อยไปหรือ มีอารมณ์ตามไปตามกระแสเพราะนั้นน่ะ น่าจะคิด ตระหนักในเรื่อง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 ของชีวิตเนี่ยนี่สำหรับผมเนี่ยเราเรามาทำตรงนี้เราทำเรื่องเรื่องภาพยนตร์ เมื่อก่อนเนี่ยเราดูหนังหรือคนทั่วไปดูหนังก็หนังเป็นความบันเทิง บางคนคิดเป็นอบายมุขด้วยซ้ำไปนะไม่ควรจะดูหนังพระเนี่ยห้ามดูหนังผิด มีเป็นข้อห้ามเลยแต่ผมคิดว่าตรงกันข้ามเลยนะหนังเนี่ยคือธรรมะ เวลาเราดูหนังไม่ต่างจากฟังธรรมเลย พูดถึงเรื่องเดียวกันสื่อสารเรื่องเดียวกันนะรักโลภโกรธหลงอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามนุษย์เราเนี่ย ที่ที่พัฒนาเหนือสัตว์อื่นก็คือสอนกันได้ นะถ้าสัตว์เนี่ยเราไปบอกหมาคุณอย่าเห่านะไม่สุภาพไม่ไม่ดีไม่ไม่ได้ต้อง ฝึกใช่ไหม <laughs> ต้องฝึกต้องแต่แต่คนเนี่ยพูดกันด้วยเหตุผลได้ไงใช่ไหม
เวลา
วันนั้น ศาสนาเนี่ยประเด็นเดียวก็คือสอน เป็นเรื่องที่สอนให้ให้ให้มนุษย์ เรื่องคุณค่าของมนุษย์นะแล้วสุดท้ายเนี่ยความความจริงเนี่ย สัจธรรมความความดีคุณธรรมนะความงามสุนทรียธรรมมันอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากหนังเนี่ยมัน ก็สามารถที่จะ เราเรียนรู้ค้นพบสัจธรรมค้นพบความดีความงามความความจริง นี่ถามถามว่า คนไทยเราควรจะ
อ่า
เป็นยังไงที่ยังไงผมก็คิดว่าควรจะต้องกลับมา ตระหนักในเรื่องเหล่านี้เรื่องเรื่องเรื่องคุณค่าของของชีวิต แล้วก็ มนุษย์ไม่ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะ เกิดมาเป็น เป็นสัตว์สังคม ตั้งแต่เกิดแล้วถ้าพ่อแม่ไม่ดูแลก็ตายเปล่าแล้วนั่นเองนะเพราะนั้นไม่มีใครอยู่ได้คนเดียวเพราะนั้นต้องต้องอยู่พึ่งพากันใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ว่าศาสนาหรือ ศิลปะทั้งหลายนะจิตรกรรมวรรณกรรม ผมคิดว่าประโยชน์สูงสุดคือเป็นเครื่องมือในการสอนให้ มนุษย์ได้ได้ตระหนักในในเนี้ยความจริงอันนี้มี โดยเฉพาะมนุษย์เกิดมามี มีสมอง คิดเหตุผลเป็นปัญญาได้นะ ผมคิดว่าธรรมชาติได้ฝากโลกไว้กับมนุษย์นะ <laughs> ให้ให้ดูแลไม่ใช่ดูแลตัวเองดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วต้องดูแลสัตว์โลกและโลกด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คือสุดท้ายแล้วง่ายๆคือเราเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ในขณะที่เราเห็นคุณค่าเป็นมนุษย์เราก็จะเห็นคุณค่าของคนอื่นด้วย
อ่าใช่ใช่มันมันคิดถึงตัวเอง
เห็นคุณค่าของสิ่งรอบข้าง
คนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ร่วมกันนะต้องต้องต้องเนี่ยเอ่อเห็นเห็นมนุษย์เป็น เอ่อ เพื่อนร่วมร่วมโลกอะนะ <laughs> เออ
สมัยนี้พอพูดถึงอาเซียนมันก็กลายเป็นหนึ่งละมาความเหยียดหยามบ้านพี่เมืองน้องเรามันก็เลยไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ความเชื่อเดิมมันยังลบไม่ออก
ใช่ใช่ปัญปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่นะของ เอ่อสังคมไทย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ไม่รู้ใช้ได้ไหมนะ